สวัสดีครับ อยู่กับรายการ SydneyGamer นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิป พูดถึงเกี่ยวกับเซต15 นะครับ เซต15 PBE ที่ได้ไปลองเล่นมาเนาะ ก็ หลังจากที่ได้ลองเล่นมานะครับ บอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่ได้เล่นเนาะ มันก็สนุกมากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกแบบว่าว้าวแล้วก็อันนี้มากๆ แต่จะติดใจในเรื่องของ ตอนแรกติดใจในเรื่องของธีมอนิเมะนิดนึง เพราะว่าไปเห็นไอ้เผ่าเวทเนี่ยแหละครับ มันจะมีเผ่าที่ชื่อเวทในเซตที่มาเนาะ แล้วมันแบบ มันดูเหมือนไม่ค่อยอนิเมะเท่าไหร่อะแต่ว่าพอไปดูตัวอื่นอะไรเงี้ย มันก็ยังพอดูได้อยู่ แต่ มันก็จะไม่ได้อนิเมะแบบจ๋าขนาดนั้นนะ ในความรู้สึกของผมนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันก็เป็นการแบบว่าเอามาย้อมแมวอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้แบบตามภาพที่เห็นประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนในเรื่องของ gameplay นะครับ เท่าที่เล่นมาผมรู้สึกว่าเซต15 เนี่ยจะปรับให้เล่นง่ายขึ้นเยอะสำหรับมือใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมี trait ที่เปิด 7 เปิด 7 เปิด 8 เปิด 6 แล้วมันเก่งอะไรงั้นอ่ะ มันจะมี comp Soul Fighter comp Academia comp อะไรอีกสัก comp นะเดี๋ยวนะ มันจะมีประมาณ 4 comp อะครับ เวท 6 นี่ก็เวท 6 นี่อาจจะต้อง flex นิดนึง แต่ว่า comp ที่มันเป็นเกี่ยวกับเปิด trait แล้วแบบ มันสามารถที่จะพาเรา top 4 นะครับ อันนี้อาจจะนะ ผมไม่แน่ใจว่าพอมันลงเซิร์ฟจริงเนี่ย มันจะปรับ ให้แบบว่าเปิด trait สุดแล้วมันแบบ อาจจะ top ยากไหมอะไรไหมนะครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นมามันพา top 4 ได้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่รู้สึกว่าเกมในด้านของ gameplay เนี่ย ถ้าเราอยากจะเล่นให้ top 4 ได้แต้มอะไรเงี้ย มันค่อนข้างเล่นง่ายกว่า comp 14 ที่ผ่าน 14 ที่ผ่านไปนะครับ เพราะว่า comp ที่ผ่านไปมัน เอาจริงๆอ่ะ ถ้าเทียบ gameplay กันอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมชอบ gameplay ของไอเซต14 มากกว่า แต่ไม่ชอบระบบ hack นะครับ ระบบ hack มันให้ทุกอย่างแบบบางทีมันเวอร์เกินจนเรา control ไม่อยู่ หรือว่า comp ที่มัน ปกติเราเล่นแล้ว top 4 เงี้ย มันกลายเป็นเล่นไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเรียกว่า balance มันเสียได้ไหม ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเซต14 มันเป็นสภาพนั้น เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันแจกแบบ spat เยอะ แจกตะหลิวกระทะเยอะอะไรเงี้ย มันทำให้บาง comp มันสู้ comp ที่มันได้กระทะกับตะหลิวเยอะไม่ได้ หรือว่า item แสง item artifact ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่า ปัญหาของเซตที่ผ่านมามันคือเกี่ยวกับระบบ hack นะครับ แต่ว่าในด้าน gameplay ที่มันมี ผมชอบด้าน gameplay มากกว่านะ ไอเรื่องระบบแบบว่า comp Exotech แล้วก็การ flex comp โอ้ยเดี๋ยวนะ แมวผม ลงไปลุก ในเรื่องของการแบบว่าเล่น flex อะ ในตอนแรกที่ผมเล่นเซต14 ผมรู้สึก แย่มากเลยนะ เพราะว่าผม เพิ่งกลับมาเล่นในเซต13 ครับ และเซต13 ก็อย่างที่เห็นกันว่ามันก็ เปิด trait เยอะๆ มันก็สามารถเก่งได้ มันจะมี comp ที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ comp แบบVanguard Sniper comp Chem Baron comp Enforce อย่างเงี้ย เปิด Enforce เยอะๆ หรือว่า Pit Fighter นะครับ ผมเริ่มกลับมาเล่น กับเซตที่เข้าใจง่ายและรู้สึกว่ามันเล่นง่าย ก็คือ comp ที่ผมรู้สึกว่ามัน หมายถึงเซตที่มัน เล่นง่ายเนี่ยคือเซตที่เปิด trait เยอะนั่นแหละครับ แต่ว่าเซต14อ่ะ มันเริ่มยากขึ้น เปิด trait เยอะมันมีเก่งไม่เยอะนะครับ อย่าง Exotech 7 อย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้อง flex บ้าง มันถึงจะโหด นะครับ มันก็เลยซึมซับนะครับ ซึมซับกับการเล่นในเซต14 เยอะมาก ซึ่งหลายคนอ่ะก็เลิกเล่นเซต14 เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าเซต13มันมีเรื่องของ ซีรีส์ที่มันทำด้วยใช่ไหม คนเขาไปเล่นกันเพราะว่าเขาชอบซีรีส์ด้วย แต่ถ้ามองลึกจริงๆอ่ะ gameplay มันต่างกันครับ ผมว่าคนที่เลิกเล่นส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยชอบธีมเซต14 แล้วก็ gameplay ที่มันยากนะครับ การเล่น flex อ่ะผมว่ามันยากนะครับ แต่ผมไม่ได้เลิกเล่น นะครับ ผมเล่นแบบว่าเอาจริงเอาจังแบบ มากๆเลยนะครับ ก็เลยซึมซับมา ผลจากการที่ซึมซับเล่นเซต14 มาทำให้พอเล่นเซต15 รู้สึกเบื่อเร็วมากนะครับ เบื่อเร็วแบบ ตอนแรกผมรู้สึกว้าวแล้วก็แบบสนุกมากนะ แต่เล่นเล่นไปเล่นมามันก็ มันเบื่อครับ มันเข้าใจแบบว่ารู้แล้วมันมี comp นี้ comp นี้ แล้วก็การแก้เกม การตัดตัว <coughs> คืออารมณ์ของเซต15 เนี่ยผมว่ามันสามารถเก่งได้ทุก comp เลย ในเรื่องของ balance ผมมองว่ามันก็ ถือว่าโอเคไหม ผมว่า มันจะไปมีปัญหากับตอนแข่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ากับการชิง top 4 ถ้าสมมติว่าทุก comp มันเล่นได้หมด มันจะไปอยู่ที่ match up อะครับ ก็เลยมองว่าถ้าเกมเนี้ยมันเก่งน้อยอะมันเก่งไม่กี่ comp อะไรเงี้ยมันอาจจะดีหรือเปล่า เพราะว่าเราสามารถเอาในเรื่องของ Augment ความรู้ในเรื่องของ Augment การหยิบ Augment Econ การ การหยิบ augment มาช่วยเอาตัวละครนั้นนะมาเป็นของเราอะครับ มันจะเป็นการชิงหรือว่าตัดตัวละครหรือว่าก่อกวนฝั่งตรงข้ามอะ ทำให้ได้อันดับ มาอะไรเงี้ย ตัดตัวนั่นแหละครับ แต่ในความรู้สึกของเซต15มันรู้สึกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันสามารถแบบ มันได้หมดเลยอะ ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะครับ หรือมันอาจจะดีแล้ว มันก็เลยจะไปเหลือแค่ อ้าว ถ้าเราไม่สามารถเล่นด้วยการแบบว่าแย่งตัวละครหรือว่าหยิบ augment เพื่อแบบ เอาตัวเก่งมาได้อะ มันจะทำยังไง มันก็คือผลปีศาจนั่นแหละครับ เราจะแก้เกมกันไปกันมาด้วยการใช้ผลปีศาจสู้กัน เพราะว่ามันจะมีผลปีศาจแบบโดดไปล้วงหลัง มีผลปีศาจซีซี มีผลปีศาจ คือมันมี ผลปีศาจที่มันกินแล้วมันจะได้เหมือนประมาณ Anomaly อะครับ กินแล้วแบบว่าเป็น Assassin โดดไปตัวหลังได้อะไรเงี้ยนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น การเล่นแบบนั้นนะครับ ในเรื่องของการ ชิงดีชิงเด่นขึ้น top 4 กัน นะครับ ก็ มัน แล้วมันก็จะให้ feel gameplay คล้ายๆโหมด Revival หรือเปล่า ที่มันเป็นผู้ถูกเลือกครับ คุณสามารถที่จะแบบว่าเอาผลปีศาจไปใส่ คือมันจะสุ่มนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะล็อก ในผลปีศาจที่คุณต้องการอะถ้ามันไม่ได้คุณก็ขายทิ้ง แล้วก็ซื้อตัวที่คุณอยากใส่ใหม่ แล้วก็ไปเอาผลปีศาจยัดเข้าไปใหม่ มันให้ feel เหมือนเล่นโหมด พิเศษนะครับ ในแต่ละเซตที่มัน add มานะครับผม ก็ gameplay มันก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็ add ระบบใหม่เข้ามาคือระบบ quest เปิด trait สุดมันจะไม่ได้มีเวอร์วังเหมือนสมัยเซต11 12 ที่ ไม่แน่ใจว่าเซต11 10หรือ 12 นะครับ ที่มันจะมีเผ่าเอลดิช แบบ เปิด trait สุดแล้วมันจะ มียักษ์ออกมาทุบบอร์ดตู้มอะไรอย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้ว้าวอย่างนั้นด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นการเปิด quest ให้เสร็จ อย่างเช่นคุณเล่น Soul Fighter มันจะมี quest ใน comp Soul Fighter คือเปิด trait สุด ต้องมี unit Soul Fighter 8 ตัว แล้วก็ทำ damage ต้องเอาชนะศัตรูเนี่ย 10 ครั้งนะครับ พอชนะ 10 ครั้ง มันจะทำการเพิ่ม stat ให้ตัวละครแบบเก่ง เก่งมากๆเลยอ่ะ เหมือนทำ Street 10 อะไรอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ได้ว้าวอะไรเลยอะ แต่ก็เป็นระบบ quest ที่น่าสนใจครับ แต่มันก็แบบไม่ได้ว้าว แล้วก็เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนั่นแหละ แล้วก็ มันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมาก็คงเป็นกิมมิคให้เราคิดถึงนั่นแหละครับ พอจบเซต15 ไปก็คงจะคิดถึงระบบนี้ เหมือนกับระบบที่ผ่านมา Anomaly เซต13 เซต14 ก็ สิ่งที่ทำให้คิดถึงคงเป็นเรื่องของ mod นะครับ ผมชอบการเล่นมากเลย มันเป็นอะไรที่ สนุกมากเลย comp ที่ผ่านมา มันเป็นการเล่น comp เล่น flex อะ การเล่นกับตรามันสนุกมากเลยนะเซต14อะถ้าคุณแบบว่าลองพยายามแบบเล่นตั้งใจเล่นจริงๆอะ gameplay มันสนุกจริงๆนะครับ แต่มันอาจจะเล่นยากอะมันอาจจะเล่นยากคนเลยเกลียดเยอะแล้วก็ระบบ hack นั่นแหละระบบ hack ส้นตีนที่มัน บางทีมันทำให้ balance comp มันเสียอย่างปัจจุบันตอนเนี้ย ถ้าพูดถึง balance comp โดยที่ไม่มีระบบ hack มาเกี่ยวนะ เรนก้ากับจิงส์อะมันยังเป็น comp reroll ที่มันยังเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำอะผมอยากให้มันแก้ตรงนี้มากแล้วมันก็จะมี ใน spot เล่นที่มันคลุมกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือถ้าสมมติเราเลือดไม่พอ spot เล่นเรามันเหลือแค่แบบ ใน spot roll เวล7อะมันเหลือ ฟิดเดิลที่เล่นได้อยู่มั้งแล้วก็มี เดรเวนนะครับมี comp ไซเฟอร์ที่ส่วนใหญ่เขาเล่น reroll กันนะตอนนี้ นั่นแหละครับ ก็เลย พอมาเทียบ gameplay มันไม่มี mod มันเล่น flex อะไรไม่ได้ มาเซต15ที่แบบว่าเป็นการเปิด trait แล้วก็เล่นผลปีศาจ มันก็เลยให้ feel แบบ เอาตัวผมรู้สึก เบื่อเร็วแล้วก็รู้สึก แหม่งๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าตอนที่เซต14มาแรกๆก็แหม่งๆมันอาจจะมีความไม่เข้าใจในเซตนั้นมันเลยแบบ รู้สึกไม่โอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่นั่นแหละครับความรู้สึกของผมคือไปเล่นมาก็เบื่อ เบื่อแล้ว แล้วก็ ประมาณนั้นครับความรู้สึกที่เล่นมา ก็เดี๋ยวรอลงเซิร์ฟ จริงนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่นะครับจะชอบมากเพราะว่ามันเข้าใจง่ายเนาะแต่ว่าในด้านของผู้เล่นเก่าที่เล่นแบบเซต14จน จิตตกไปเยอะนะครับ <laughs> แต่ก็ ซึมซับ ถึงแบบ gameplay ที่สนุกของมันเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเซต15มันเบื่อนั่นแหละ แต่ว่าคนที่มาใหม่อ่ะผมแนะนำเลยว่าเซต15คงเป็นเซตที่คุณชอบแน่ๆเพราะว่ามันเข้าใจง่ายนะครับ เหมือนพูดวนไปวนมาเลย โอเคก็ประมาณนั้นครับกับเซต15ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความเห็นแต่ละคนเป็นยังไงนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์แล้วก็ discuss กันได้เนาะกับเซต15ที่มาว่าจะตกหล่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ด้วยกันคลิปนี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามรับชมกันอีกทีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ